ไปหรือเปล่า คนพฤหัส คนโสดมาดูกันว่าคนโสดวันพฤหัสเป็นยังไง โอ๊ยแต่คิดแต่เรื่องเงินนะคะตัดสินใจที่จะอยู่โสดหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความไปโฟกัสเรื่องการเงินมากกว่านะคะ แล้วก็อยู่ในจุดที่แบบฉันแบบ นะ คนโสดเนี่ยรักตัวเองมากสุดเลยสุดขีดนะคะหนักกว่า คนวัน อะไรนะวันเสาร์หรือเปล่าจำไม่ผิดวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะที่แบบว่ารักตัวเองเป็นอันนี้แบบรักหนักมากนะคะหวงแหนนะคะแล้วก็อาจจะมีความตระหนี่ถี่เหนียวในช่วงนี้หวงแหนนะคะไม่อยากให้ใครแบบอาจจะช่วงนี้คุณอาจจะดูแบบเป็นคนแบบ หวงเนื้อหวงตัวได้นะคนโสดก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาอยากจะโฟกัสเรื่องการเงินและความมั่นคงอย่างเดียวนะคะคนโสดเป็นประมาณนี้นะใช่หรือไม่ใช่ยังไงคนวันพฤหัสนะ คุณค่อนข้างจะดุนะช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้อยากได้ความรักสักเท่าไหร่นะ คนพฤหัสมาดูคนมีคู่ กำลังจบความสัมพันธ์กับใครเดินออกมาห่างๆกันเจ็บปวดนะคะ คนมีคู่อาจจะมีปัญหากันอีกแล้วนะคะอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างทางด้าน อะไรหลายๆอย่างนะคะที่ไลฟ์สไตล์หรืออะไรก็ได้นะคะมันแตกต่างกันไพ่มันขึ้นมา6ถ้วยแล้วก็8ถ้วยอาจจะแฟนคุณอาจจะอยู่ไกลแล้วคุณอาจจะมีความคือเขาอาจจะเป็นไปได้ว่าเขามีความแตกต่างอาจจะเป็น จะว่าคนไทยก็ได้หรือต่างชาติก็ได้หมดนะคะที่มีความแตกต่างกันอะ มากๆนะคะทั้งอายุทั้ง ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแล้วคราวนี้ ทำให้คุณเครียดวิตกกังวลนะคุณอาจจะเป็นคนที่เครียดเองนะคะเครียดเองในความสัมพันธ์กลัวคู่จะพออยู่ห่างไกลกันแล้วกลัวคู่เขาจะนอกใจนู่นนั่นนี่หรือเปล่าคุณวิตกกังวลไปเองนะเดี๋ยวดูว่าไพ่สรุปคนมีคู่จะเป็นยังไงนะให้1ใบนะคะ คนมีคู่วันพฤหัส อาจจะห่างเหินกันนะคะอาจจะห่างเหินกันอาจจะทำงานอยู่ต่างที่ต่างถิ่นหรือ อยู่ไกลกันอย่างเงี้ยแล้วมันมีความที่แบบวิตกกังวลมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คิดมากในความสัมพันธ์ใช่ชัดเจน The World คุณอาจจะบางเคสบางท่านบางกรณีเท่านั้นอาจจะเป็นคนที่ คนไทยที่เดินทางไปแบบทำงานอยู่ต่างที่ต่างถิ่นกันแหละนะต่างคนต่างแบบนานๆมาเจอกันทีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเดือนนึงจะเจอกันกี่ครั้งก็ว่าไป เน้นหนักเป็นคนต่างชาติได้นะคะ คนวันพฤหัสเนี่ยคู่คุณ The World นะคะขึ้นมาชัดเจนหรือเป็นคนที่ นั่นแหละไม่ได้อยู่ด้วยกันนะมีคู่แต่ว่าแยกย้ายกันทำงานนะอยู่ต่างจังหวัดอยู่คนละจังหวัดนะคะ ก็มีความวิตกกังวลมีความเครียดหนึ่งคนในที่นี้มีความเครียดมีความวิตกกังวลว่ากลัวว่าเขาจะนอกใจกลัวเขาจะไปมีคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยกลัวเขาว่าจะไม่รักตัวเอง เหมือนเดิมนะคะ มีหนึ่งคนในที่นี้อาจจะเครียดอาจจะเป็นคู่ของคุณหรือตัวคุณก็ได้ที่คิดมากในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่ถามว่าไพ่จบเป็นยังไง คุณก็ยังรักกันเหมือนเดิม คุณก็ยังมีความที่แบบว่าเป็น the world ของกันและกันอยู่ดีนะคะ เป็นคนที่แบบว่าเลือกกันแล้วนะคะ คนมีคู่เห็นไหม ให้มั่นใจในตัวเองนะคะ ให้มั่นใจในตัวเองนะ คนวันพฤหัสว่ายังไงเขาก็ เขาเลือกคุณอยู่แล้วนะ คุณเป็นครอบครัวนะคะ อ่ะ ต่อไปคนวันพุธนะคะโอเค วันพุธคนโสด เดือนมีนาความรักของคุณ3ใบ วันพุธคนโสด เขาอยากออก โอ้รู้สึกช่วงนี้จะชิลหลั่นล้านะคะคนวันพุธ มีความสุขจริงๆเลยนะคะเหมือนลูก ใครสักคน ที่ช่วงนี้นางก็ชิล มีความสุขนะคะ ดูมีเสน่ห์นะคะมีคนมาชอบเยอะมีคนมาหลงไหลเยอะ ด้วยคุณอาจจะเป็นคนวันพุธคุณอาจจะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีเนาะมีเสน่ห์แต่งตัวนู่นนั่นนี่อะไรก็จะดูแบบดูดีมีสไตล์ Page of Swords เห็นไหมแล้วเป็นคนดุๆเป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนที่แบบโอ๊ยไม่ใช่ใครจะมาเล่นด้วยง่ายๆนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างดุ ไพ่ Page of Swords ขึ้นมากำลังใช้ความคิดอะไรบางอย่างกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะคนโสด แต่มีตัวเลือกเข้ามาเยอะมากนะคะไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะคิดไม่ออกนะคะมีเสน่ห์มากเกินไปช่วงนี้ก็บริหารเสน่ห์ไปละกันคนวันพุธนะคะยังไม่มีอะไรชัดเจนแต่รู้สึกว่าชีวิตคุณจะชิลแล้วก็มีความสุขดีนะเติมเต็มตัวเองได้ดีอยู่กับตัวเองได้ดีไม่สนใจมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะแต่มีคนมาชอบเยอะมากนะคะ เท่าที่ดูคุณได้9ถ้วย High Priestess เห็นไหม คนวันพุธคุณอาจจะเป็นหมอดูคุณอาจจะเป็นนักพยากรณ์นักอ่านไพ่อะไรเงี้ยได้หมดนะคะแล้วก็มีความมั่นใจตัวเองชัดเจนเนาะมีความหลงไหลในตัวเองพอสมควรมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะไม่ค่อยสน I don't care อะไรประมาณนี้นะคนวันพุธคนมีคู่มาดูกัน นะคะ เอาอะไรเดี๋ยวเอาให้ โอ้อยู่ไกลเลย เมื่อกี้เอาเพิ่งตัดแม่ไม่บอก คนวันพุธนะคะ มีการมองไปข้างหน้านะคนมีคู่นะคะคนวันพุธเดือนมีนาคนรักวันนี้วันพระนะ ไม่เกี่ยวอันนี้มันในดูการ์ดไม่ใช่หมอดู คนวันพุธนะคะคนวันพุธ สองไม้ว่าแล้วนะ พูดคีโทษทีค่ะพูดกับแม่นะ <laughs> เสียงเข้าไปในนี้เสียงเข้าไปในนี้ใช่ไหม King of Swords เราก็จะเรียวๆอย่างนี้แหละนะคะเราไม่มีตัด เอ๊ะคนวันพุธเหมือนกับว่า คุณกำลังสงสัยพฤติกรรมของแฟนคุณก็ได้นะ คนวันพุธคุณอาจจะสงสัยพฤติกรรมของแฟนคุณจับผิดแฟนคุณอยู่ช่วงนี้ นะคะ หรือแฟนคุณกำลังจับผิดคุณอยู่ว่ามี ปัญหาทำอะไรลับหลังทำอะไรไม่บอกไม่เปิดเผยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แฟนคุณอาจจะเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆ รักความถูกต้องชัดเจนอะไรพวกนี้นะคะ Justice เนี่ยคือคุณก็ เป็นคนที่เป็นคู่กันแล้วล่ะนะคะ แต่ก็มีการรอคอย มีการมองอนาคตไปด้วยกันนะคะ ไม่อยากให้สิ่งที่ได้พูดกันไว้หรือวางแผนกันไว้เนี่ย มีการมองไปถึงอนาคตร่วมกันนะคะ ไม่อยากให้มันมีปัญหา ไม่อยากให้มันสะดุดลงนะคะ เขาเป็นคนที่เด็ดขาดนะ คู่ของคุณหรือตัวคุณนี่แหละนะคะ เป็นคนที่เด็ดขาดในการตัดสินใจนะคะ เป็นคนชัดเจนนะ มีหนึ่งคนในที่นี้นะ อาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้คนวันพุธนะคะ ที่มีความชัดเจนว่าต้องการในเรื่องของความมั่นอนาคตที่แบบว่าสามารถมองกันไปยาวๆได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบความ คุณอาจจะค่อนข้างหัวโบราณนะ มีหนึ่งคนในที่อาจจะหัวโบราณ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบ ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แบบไม่ทันสมัยนะ มันเหมือนกับว่าเหมือนเป็นคนแบบเหมือนมีความเป็นผู้ใหญ่เหมือนความเป็น นะ justice อ่ะมันมีความเป็นแบบ ต้องทำอะไรให้ถูกต้องอ่ะ จะว่าไงตามจารีตประเพณีอะไรพวกนี้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะแล้วก็มีหนึ่งคนในที่นี้กำลังสงสัยว่าอีกคนมีความลับหรือเปล่านะคะ คนมีคู่กำลังจับตาดูกันอยู่นะคะ มี King of Swords ตรงนี้ คู่ของคุณอาจจะแก่กว่าโตกว่า หรือทำงานเป็นตำรวจทหารคนในเครื่องแบบหรืออะไรก็ได้นะคะ คนวันพุธหรือไม่จำเป็นนะคะทำงานในหน่วยไหนก็ได้หมด แต่ Justice มันขึ้นก็อาจจะอ่านไปด้วยเนาะเผื่อก็มีหลากหลายอาชีพในที่นี้นะ แต่นิสัยใจคอของเขาก็อาจจะเป็นคนที่รักความยุติธรรมรักความถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคู่ มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปหรือมีความลับอะไรกับเขานะเขาค่อนข้างโอ้โห พูดไปเขาก็รู้สึกว่าเขากำลังแอบส่องแอบมองดูพฤติกรรมของคุณอยู่นะ คนมีคู่วันพุธก็รู้ตัวก็แก้ไขซะนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ แฟนคุณเขาฉลาดนะคะ หรือไม่ก็ตัวคุณนี่แหละที่ไปจับผิดคู่นะคะ ตัวคุณนี่แหละที่ฉลาดอ่ะ โอเคไปดูคนที่เลือกวันไม่ใช่เลือกวันวันอังคารนะคะ วันอังคารคนโสด เดือนมีนาความรักของคุณเป็นยังไง วันอังคารคนโสด วันอังคารคนโสด จริงๆแล้ววันพระนะคะเขาจะไม่ค่อยดูกันนะคะแต่พี่ออมก็ เปิดไพ่เฉย ก็ต้องไปทำบุญนะคะ ต้องไปทำบุญเดี๋ยวรอก่อนนะคะรอสมทบทุนเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำนะคะรอบนี้นานแล้วที่ไม่ได้ไปทำบุญนะคะหมอก็ต้องไปทำบ้าง ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะคะในจังหวัดใกล้ๆนี่แหละนะคะ มาดูกันนะคะว่า คนวันอังคาร ความรักคนโสด